ก่อนเกิดเหตุการณ์รุนแรงประมาณหนึ่งเดือน ญาติโยมกำลังตักบาตรผมอยู่เนี่ย ผมก็ถูกไล่ชาวบ้านก็ถูกไล่ อย่ามาบิณฑบาตแถวนี้อย่ามาขอแถวนี้ ไปให้ไกลๆจากกลุ่มเยาวชนประมาณ สี่ห้า คน ครับ ถัดจากมาไม่เท่าไหร่เดินบิณฑบาตไปถูกถุยน้ำลายใส่ เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันที่สิบสี่มกราที่ผ่านมา ที่ห้าแยก บิณฑบาตอยู่ดีๆมีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคนจอดแป๊บเดียวบอกว่าขอโทษนะครับพูดภาษาเขาพูดแต่เขาพูดไทย มึงตายแน่ คำว่ามึงตายแน่ ตกใจอยู่นิดหนึ่งตัดสินใจมองซ้ายมองขวาจะไปบิณฑบาตต่อหรือว่าจะกลับวัด ตัดสินใจนึกถึงหลวงปู่ทวดนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลุก อกตัวเองตายเป็นตายเดินบิณฑบาตต่อไปเดินกลับวัด ฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่โยมพ่อครูแม่ครู เราต้องช่วยกัน หรือว่าชาวพุทธเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่หรือว่าที่ไหนๆก็ตาม เราต้องช่วยกันครับ รูปแบบในการช่วยเหลือกันที่เป็นรูปธรรมที่สุด เท่าที่กับผมสังเกตดูในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับก็คือรูปแบบของกลุ่ม พุทธบุตร แต่ทำอย่างไรล่ะครับผมต้องการว่าทำอย่างไร รูปแบบการช่วยเหลือกันลักษณะนี้ มันจะกระจายเข้าไปสู่สื่อระบบสาธารณะ สื่อช่องทุกช่องทำอย่างไรมันจะออกไป เราชาวพุทธไม่มีเวทีออก เวลามีเหตุการณ์อะไรอะไรเราเก็บอัดไว้ในใจ เราไม่มีเวทีออก เกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามโดยเฉพาะเหตุเกิดเหตุการณ์เลวร้ายในฝ่ายเรา เราก็ไม่มีเวทีออก แต่ผลตรงกันข้าม คนที่ทำเรากลับมีเวทีออกมีหน้ามีตาสู่สาธารณชน มันแปลกมาก เพราะคิดเสมอนะครับว่าการมาอยู่ที่นี่อาตมาพยายามที่ว่าขณะใดที่ยังอยู่ด้วยในชายผ้าเหลือง จะขออยู่ด้วยอุดมการณ์ จะขออยู่ด้วยอุดมการณ์จะทำหน้าที่ด้วยอุดมการณ์ถึงแม้ว่าชีวิตนี้จะตายเหมือนหมาข้างถนนก็ไม่เสียดาย ไม่มีใครทำบุญให้ก็ไม่เสียดาย เพราะเราคิดว่าการสะสมบุญของเราในสิ่งที่เราทำไว้นั้น มันคงจะส่งเสียเราไปสวรรค์เอง